ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Healthy Square
สี่แยกสุขภา
สี่แยกสุขภาพ
พรายการเราเนี่ยเกี่ยวกับสุขภาพนะ
อืม
วันนี้นะเราก็มีเรื่องสุขภาพมาพูดคุยเมาท์มอยถกเถียงกันอีกเช่นเคย
ใช่แล้วยังไง
มี
โดยเฉพาะเรื่องของผู้ชาย
คำบางคำและประโยคบางประโยคสงสัยอ่ะ
แล้วแต่แล้วแต่
อยากจะถาม ไม่ใช่อยากจะถาม
ถามอะไร
ไอ้คำแบบเข้าตำราแบบพบไม้งามตอนขวานบินคืออะไรคุณ
เออ
อ๋อก็คือประมาณว่า มีชาวนาคนหนึ่งเอาอย่างนี้
เออ
ค่ะ
มีชาวนาคนหนึ่งเขาไปป่า
เจองูเห่า
เจองูเห่า
เออแล้วโดนฉกตาย
แล้วโดนฉกตาย
เฮ้ย
กำ
คุณ
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนฉันว่ามันคนละเรื่องแล้วคุณนะ
กำลังนึกว่า
ไม่
ท้องเรื่องไม่น่าใช่อย่างนี้
อย่างนี้อย่างนี้ดิฉันทราบมา
เอาอย่างนี้ ทุกวันนี้ขวานคุณคมไหม
โอ้ยแหลม
คุณจะฟันใครสักคนน่ะขวานคุณต้องคม
แหลมเปียบครับเหลาทุกวัน
เออ
ครับผมอยู่
ค่ะ
ใช่ไหม
ฝาผนังเอาเหลาทุกวันเลย
ที่คือเกริ่นมาประโยคนี้คือว่า
เราจะต้องมาพูดถึงเรื่องนี้เลยค่ะ
นี่ มันเกี่ยวข้องกันอย่างแรงนะคุณนะ
เออ
ขวานบินใครขวานบินนี่รับช่วยรับให้คมได้
เออ
เออ
ใช่ค่ะทีนี้นะ ใครที่บอกว่ามีปัญหาสุขภาพนะคะ เยอะแยะมากมายเจอเรื่องเครียดมารุมเร้านู่นนี่นั่นโน่นลานสิ่งแล้วแต่ เออ
แล้วแต่ คือมีหลายสิ่งมากที่มารุมเร้ามีปัญหา
เออ เออ
ใช่
เรื่องความเครียดต่าง
อันนี้ครอบคลุมหมดเนี่ยคุณ
ปัญหาเยอะทีเนี้ยปัญหาเด็ดเลยที่เข้ากับประโยคนี้ เข้าตำราพบไม้งามเมื่อขวานบิน
ๆพอเราจะเจอผู้หญิงงามสักคนอะไรเช่นพี่ไปอาจจะไปพบผู้หญิง
ค่ะ
อยากจะ
งาม
ใช้ขวานฟัน
ไปเจอมิเกลกำลังเต้นอยู่หน้าห้องน้ำ
พี่เกียวบอกว่าฟันได้แหละแต่ไม่
อยู่ร้านนั่งเล่นอยู่ร้านนั่งเล่นเป็นมุมที่เธอแบบว่าชอบไปมากที่สุด
ขวานไม่ ฟันไม่ได้เออ ฟินฟินฟิน
เออ
ตืดตืดตืด
ฟิน
สวยสุดแล้วมุมนั้นสวยสุด
ตืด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 ไปอยู่ตรงนั้นผู้ชายวันนั้นเดินเข้าไปหาโอจีบเธอปรากฏว่าวันนั้นเธอเปลี่ยวด้วย
เออ เออ
อารมณ์เธอกำลังมาอย่างพรั่งพรูมาก
เอาละ
อ่ะยกตัวอย่างกลับไปด้วยกัน
ค่ะ
วันนี้ต้องพรั่งพรูวันนี้ต้องปลดปล่อยแล้วมิเกลบอก
เออ
พอได้เรียบร้อยแล้วไปเรียบร้อย
องค์หาย
เอาหาย
องค์ไม่ลง
องค์ไม่ลง องค์ไม่ลง
วันนั้นองค์ไม่ลง
จากที่คมคมปุ๊บกลายเป็นทู่ทันที
คุณ
บินเลย
เป็นไงล่ะเศร้าใจคน
นอยเลยค่ะ
โอ
สวยๆอย่างนี้นะค้รับนานๆทีจะเจอ
เป็นต้นเป็นต้น
นั่นหมายความว่าต้องถามคุณผู้ชมก่อนว่าขวาน
เออจะเจอจะเจอ
ค่ะ
ของคุณเนี่ย คมพอที่จะฟันใครหรือยัง
อ่าหรือว่าบินแล้ว
อีกอันหนึ่งนะครับผมสุภาษิตนั่นก็คือนกเขาไม่ขัน
เออ อุ้ยตาย
โอ้โห
โอ้หลายบ้านนะคุณนกไม่ขันเนี่ย
เฮ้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 
ดีดไปสักประมาณ4 ชั่วโมงอ่ะ มันยังไม่พงกหัวขึ้นมาเลย
ค่ะ
นกเขามันจุกรูจุกรูยัง
นี่
อ่า
ไม่ขึ้นเลย
นี่ดีดนิ้วไม่พอนะ
เออ
ฉันลิ้นปุกเลย
ไหนใช้ลิ้นไงคุณขอ
ไม่เป็นอ่ะ
เคยเป็นหรือเปล่าคะ
อะไรนะ
กุไม่ขึ้น
ไม่เคย
แหม
ระดับพี่นี่แค่แบบว่าขยิบตานี่พี่ก็โอ้โห
กึกกึกมาเลย
ใช่
เออมาเลยครับของพี่แหลมมาก
เออแล้วขอเข้าเรื่องนิดนึงความสุขของครอบครัวของฝ่ายหญิงเนี่ยคืออะไร
เออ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 เราพอ
เอออยู่ดีๆอยู่ดี
เมามอยของ
อันนี้เรื่องจริง
ๆอยู่ดีสุภาษิตไปครอบครัวเลยนะครับ
ลูกผู้หญิงบ้าง ไม่ใช่ก็คือมัน
เปลี่ยนเรื่องเร็วม
มันคือเรื่องเดียวกันนะคุณนะใช่
ใช่เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยในเรื่องของ
อย่าใส่ใจแต่คุณผู้ชายใส่ใจ
ใช
เออ
หัวอก่ผู้หญิงอย่างเราบ้าง
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญ
ยังไงยังไงยังไง
ก็นกเขาที่เขาเลี้ยงเนี่ยมันไม่ค่อยขันเนี่ยมันเป็นไร
สำหรับความสัมพันธ์ อ่า อ่า
เออบางที
แล้วความสุขที่ไม่
อ๋อ
มันไม่ได้ปลดปล่อย
ที่เรา
มันกระทบไง
ไงเออ
เออ
กระทบต่อความสัมพันธ์
มันกระทบ
และอย่างหนึ่งพอรักกันอยู่ดีๆวันหนึ่งผู้ชายไม่ยอมทำการบ้านนกเขาไม่ขันผู้หญิงก็จะคิดละไอ้นี่
ค่ะ
ไปมีคนอื่น
แม่ง
ใช่
นอกใจแน่ๆ
นอกใจใช่ไหม
หรือเอ๊ะหรือว่า
เรื่องบานปลาย
ไอ้ปกติ
ฉันไม่ทำให้เขา
ปัญหาครอบครัวเริ่มตามมา
ไอ้ปกติกลับบ้าน6 โมงคือเวลาปกติอยู่แล้วกลับบ้านไม่เคยเป็นอะไรทำการบ้านเป็นประจำ
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นไม่ทำการบ้านสักอาทิตย์หนึ่ง6 โมงนี่เริ่มละ5 โมงโทรตามละ4 โมงโทร
เอ
อ่า
ตามละไปไหนหรือเปล่าเลิก
อ
คือว่ามี
งานหรือยัง
เออ
ยาวยาวไป
อารมณ์ องค์จะลงไงเมื่อไหร่จะมา
เออ 4 โมงมายังมายังไอ้นี่แม่งต้องมีชู้แน่นอนไหนไปตีกอล์ฟเหรอตีกอล์ฟที่ไหนผู้จัดการ
ใช่ไหม
อ่า
คือเริ่มถามละมีปัญหาขึ้นมาละ
อ่า ผู้หญิงก็แบบอารมณ์
คือทุกอย่างจบอ่ะคุณเนี่ย
น่ะขายของตลอด
แฮปปี้คิวไม่ใช่คือแบบนะ
ของเขาดี
เมา
ของเขาดี
ของเขาดีจริง
มอยมาทั้งหมดคือตรงนี้
คือไร่สรรพคุณมาเนี่ย3
ๆค่ะ
วัน 7 คืนก็ไม่หมดจริงๆนะคะเอาเป็นว่าเบรกเนี้ยเราเบรกกันก่อนแล้วเดี๋ยวเบรกหน้า
ถูกต้อง
ค่ะ
เรามาพูดถึงว่า
รายการเราน่าจะมีสัก1 ชั่วโมงนะ
โอ้
ค่ะ
โอ้
ย
ยคุณเมามอยกันไม่หม้ดใช่สำหรับ
เมาโอ ยตาย
ค่ะ
แฮปปี้คิว
เออนะฮะ
จะดีอย่างไรช่วงหน้าพบกันนะคะ
ครับ
โรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศ หรือ ED Erectile Dysfunction ในปัจจุบันได้จำกัดความแคบเข้ามา เอาเฉพาะผู้ชายที่อยากจะมีเพศสัมพันธ์ แต่เขาไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ เพราะไม่สามารถทำให้อวัยวะแข็งตัวได้ หรือแข็งตัวแล้ว แต่ไม่สามารถคงการแข็งตัวไว้ได้จนกระทั่งมีความสุข คือพอใจในการมีเพศสัมพันธ์ อันนี้เรียกว่า โรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศ หากมีความบกพร่องที่ใดที่หนึ่ง เช่น ที่สมอง ไขสันหลัง เส้นประสาท เส้นเลือดแดง หรือเส้นเลือดดำ ทุกอย่างทำให้เกิดโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศได้หมด โรคเหล่านี้มีอะไรบ้าง ที่พบเยอะที่สุดจากการสำรวจทุกชาติ อันดับหนึ่งคือ โรคเบาหวาน พบประมาณ30%เหตุที่เบาหวานเป็นมากที่สุดก็เพราะว่า เบาหวานทำให้เส้นเลือดตีบทำให้เส้นประสาทเสื่อม คนที่เป็นเบาหวานก็จะมือชาเท้าชา มีอาการของเส้นเลือดตีบ เช่น เส้นเลือดสมองตีบ เส้นเลือดหัวใจตีบ เส้นเลือดที่อวัยวะเพศชายก็ตีบ ปัจจัยเสี่ยงที่พบรองลงมา เป็นพวกความดันในเลือดสูง พวกไขมันในเลือดสูง เราเคยสำรวจในผู้ชายไทยพบว่า ถ้าใครเป็น3โรคนี้คือ เบาหวาน ความดัน ไขมันในเลือดสูง100%อวัยวะเพศชายจะมีปัญหาหย่อนสมรรถภาพทางเพศ เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว การแก้ไขปัญหานกเขาไม่ขัน ระยะยาวคือ ควบคุมปัจจัยเหล่านี้ซะก่อนที่มันจะพรากความสุขของคุณไป หากพบว่าคุณหรือคนที่คุณรักประสบปัญหาเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ เรามีตัวช่วยสำหรับท่านชาย ปลอดภัยกว่า ไม่มีผลข้างเคียง เห็นผลเร็วกว่า ที่สำคัญ ราคาคุ้มค่ากว่า
ใหม่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Happy Q โปรโมชั่น 1 กระปุก 60 แคปซูล ราคาเพียง 2,500 บาท สนใจติดต่อ 084 687 6444 081 344 7577
ครับผมอยากจะช่วยแก้ปัญหาตามสุภาษิตที่เราบอกว่าเมื่อเจอนางฟ้าแล้วอยู่หน้าห้องน้ำกำลังเต้นอยากปลดปล่อยอารมณ์แล้วเมื่อไปโรงแรมเรียบร้อยแล้ว
ท่านนี้
ปรากฏว่าทำไงล่ะจบข่าวบันเทิง
จบข่าวบันเทิง เออ
ไม่ขันแถมยังทู่อีกต่างหาก
เออ
และอย่างหนึ่งขนาดยัง
มันห้อยด้วยสิคุณ
และขนาดยังเท่านิ้วก้อยต่างหากเงี้ย
เออ โอ๊ ย
และดูแย่มาก
นี่ฉันว่านะแนะนำให้คุณผู้ชายคนนั้นตายแล้วเกิดใหม่เถอะ
โอ้โห
เออ
ไม่
ยังค่ะใจเย็นๆเรามี
มีสองวิธีใช่ อืม
วิธีแก้ปัญหา
อะไรอะไรอะไร
ยังไงครับ
ตอนนี้ มาเลยค่ะ ตอนนี้ Happy Q นะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ของเรา
นี่เลย เออ
ช่วยดีอย่างไรคะพี่
คุณมอน
เดี๋ยวเมื่อกี้กำลังนึกถึงเรื่องห้องน้ำไง
ไม่ใช่ ฟินฟินอยู่ฟินฟินอยู่
เออเป็นอยู่พอพูดถึงเรื่องห้องน้ำคือรำลึกกันถึงเมื่อคืนนี้
มันเรื่องจริง
มันเป็นเรื่องจริง อันนี้คือเรื่องจริง
เมื่อคืนนี้นะครับเจอนิ้วก้อยเขาบอก
ค่ะ
เอออารมณ์เสีย
เออ
ไม่
เลย
นิ้วก้อย
happy
นิ้วก้อย
นิ้วก้อยนี่แข็งตัวแล้วนะ
ตึกตึก
โกรธอ่ะ
ไม่ใช่นิ้วก้อยแข็งตัวแล้วมันปากอ่าวด้วยดิ
ไอ้เรา
เออ
โอ้โห
เออ
อันนี้คืองาน
คุณ
อุ๊ย
เข้าไง
โกรธนะเป็นดิฉันเจอดิฉันตบหัวคว่ำเลย
ค่ะ
เป็นฉันฉันไม่ประจานนะคุณนะในโลกโซเชียลเลยทีเดียว
นะ เออ
แล้วแต่ครับผมเอางี้เรามาเข้าดีกว่าในเรื่องของสรรพคุณนะครับของไอตัวของ
ค่ะ
Happy Q นี่แหละจะทำให้คุณ happy อย่างไรหนึ่งเลยฮะช่วยเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศให้ดีขึ้น
ใช่ค่ะ โอ
โอ้โห อันนี้แน่นอน้เลย
ย
และสำคัญครับเขารับรองครับว่า7วันนั้นถ้าคุณไม่ใหญ่นี่ยาวนะครับมีขนาดเพิ่มขึ้นรับรองแน่นอน
แนะนำให้คุณไปผ่าตัด
แนะนำให้เอาน้ำมันมะกอกฉีด
อันนี้คือรับรองไงรับรองนะฮะ
รับรองได้อย.
และที่สำคัญครับผม
แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ได้อย.แล้วนะฮะ
อ่า
ค่ะ
ได้รับมาตรฐานครับจาก GMP นะครับแล้วก็นะครับจากมาตรฐาน
ค่ะ
ISO 14000 อีกด้วย
อื
โอ้โห
โอ้โหทำเป็นเล่นไป
มไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดาไม่ได้มาแบบเบาๆนะทีนี้เนี่ยส่วนประกอบหรือว่า
ไม่ได้ไก่กานะคุณนะ
ไม่ใช่ไก่กาอาราเล่
ของจากอเมริกานะคุณสมุนไพรอ่ะใช่
ใช่ค่ะวัตถุดิบเนี่ย 100%เลยนะ
มีอะไรบ้าง
เออไม่ใช่ของไก่กานะนี่เลย L-arginine L-arginine ค่ะก็เป็นองค์ประกอบหลักที่ช่วยให้อวัยวะเพศของคุณผู้ชายอย่างคุณนะคะก็จะแข็งแรงและมีขนาดแบบว่าใหญ่ขึ้น
เริ่มรังเกียจเสียงแล้ว
แต่
จริง L-arginine เนี่ยนะครับทำให้
อ่า
องคชาตของคุณเนี่ยใหญ่ขึ้น
แข็งแรงขึ้น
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 แข็ง
แล้วก็เพิ่มขนาดด้วยเออ
ใหญ่ เออ
และอึดอดทน
เออ เออ
และตรงนี้ชะลอการหลั่งด้วยเอ
โอ้โ
โอ้โหคุณ
อ
ห
พระจริงเหรอ
ทีนี้จะคนคลักเลยแหละ
ไม่อ่อนตัว ไม่อ่อนตัวขนาดการหลังใช่ไหม
ใช
แล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีก
่ นี่
มีในเรื่องในส่วนของ หอยนางรม
อ่า
หอยนางรมเนี่ยเป็น เป็น
เป็นส่วน
เป็นตัว
มีสารก็
สารสกัด
เป็นตัวตัวเป็นตัวตัว
จะไปเรื่องนั้นตลอดเลยอ่ะ
มีสารสกัดจากสังกะสี
หอยนาง
พี่สาวน้องมิเกลไปแล้ว
L-arginine นะครับผมแล้วก็สารสกัดจากหอยนางรมเนี่ยซึ่งมีแร่ธาตุหลักนั่นคือสังกะสี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับผมตัวสังกะสีนะครับเป็นสารสกัดเนี่ยที่ช่วยเพิ่มปริมาณอสุจิ
อ่า อ่า
นะครับสำหรับคนที่มีบุตรยาก
เออเลิศเลิศเลิศ
ให้ฮอร์โมนเพศได้เปล่งปลั่ง
อืม
เปล่งปลั่งนะครับผมลดอาการบวมนะครับ
ใช่ไหมคะ ปึงปังอย่างนี้
อืม
ไม่ใช่เปล่งปลั่ง
ปึงปังปึงปัง
มีอะไรอีกคุณกระเทียม
แล้วแต่ครับผม
กระเทียม แล้วแต่
ไม่กระเทียมคุณกระเทียม
กระเทียมนะครับผมกระเทียมนะฮะยังช่วยขจัดไขมันครับและทำให้ระบบทางเดินนะ
ค่ะ
อืม
เผาผลาญ
ฮะของโลหิตบริเวณกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยไหลเวียนได้ดีขึ้น
ค่ะ
อืม
ทำไปเล่นไปและรวมถึงครับสารสกัดจากโสมครับ
ใช่
ค่ะ
พวกตับพวกไตที่มีปัญหาจาก พวกยาปฏิชีวนะต่างๆที่ได้รับประทานมาตั้งแต่เด็กไม่ว่าจะเป็นยา
ใช่ใช่ใช่ สูบบุหรี่งี้
แก้ ปวดอะไรต่างๆยาแก้แพ้ตัว
ค่ะ
อืม
นี้ครับช่วยได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็ลดอาการของคนที่เป็นเบาหวานความ
เอ
อืม
ดัน
อ
คนเป็นกันเยอะนะวัยทองเนี่ยเป็นกันเยอะโรคพวกนี้คุณ
อ่า โสมนี่คือเป็นสมุนไพรจีนซึ่งรู้ว่าสรรพคุณนี่ดีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ถูกต้อง
ใช
มีมา
นะ
่
ยาวนานแล้ว
ครับแล้วก็ส่งผลให้ร่างกายของเราเนี่ยตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา
แพงนะคุณโสมเนี่ย
ค่ะโอ้โหแต่ว่าเรามีในสารสกัดของ Happy Q ของเรา
สมดีๆเนี่ยมันแพงนะราคาสูง
อยู่ในนี้แล้ว
อ่าอยู่ในนี้ครบถ้วนเลย
แล้วแฮปปี้คิวไม่ได้มีแค่นี้นะจ๊ะ
มีอะไรอีกครับ
อ่า
มีกระชายดำจ้ามีตังกุยจ้า
ยังไม่หมดยังไม่หมด
เออแล้วก็มีสารสกัดจากเปลือกสนด้วย
เปลือกสน
ค่ะโอ้ก็
ตัดมาจากอเมริกานะสนต้นเนี้ย
เออไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ
ครบครันจริง
ไม่ใช่ต้นสนแถวๆพัทยงพัทยา
<laughs> เราไม่ได้ตัดตรงนั้น
ไม่ใช่นะ
import import นะคุณ
import มาจากสหรัฐด้วยซึ่ง
เออ เอาเป็นว่า
ๆค่ะ
ดูแลสุขภาพแล้วก็ผิวพรรณด้วย
สุดยอดมาก ครับ
อ่า
จากที่เป็นหนอนด้นหรือว่า <laughs> หรือว่าหนอนด้วง
หนอนใบชาคุณ
หนอนบุ้ง
เออหรือจะเป็นปลิง
น่าสงสารนะคุณนะ
ผิวหนังอาจจะแบบเต่งตึงปริ้งปรังเออ
อมชมพูกันเลยทีเดียว
อ้าว
แต่คุณผู้ชมครับจะพูดไปนะครับว่า
ค่ะ
สำหรับ Happy Q เนี่ยช่วยแต่เรื่องทางเพศอย่างเดียวเหรอ
อืม
ร่างกาย
ไม่ใช่อย่างนั้นเรื่องของร่างกายด้วย
ไม่แค่นั้น
สุขภาพภายใน
อ่า
และสำหรับนะคนที่ออกกำลังกายบ่อยๆนะครับอยากจะ
อืม
ค่ะ
ให้ร่างกายของตัวเองเนี่ย fit and firm อันนี้ก็ช่วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวหนึ่งครับเขาช่วยในเรื่อง
เลิศ
จริงๆนี่
ของการเผาผลาญไขมันกันด้วย
อ่าผลข้างเคียงก็คือผิวพรรณของเราเนี่ยเปล่งปลั่งขึ้น
อืม
อันนั้นผลข้างเคียงเหรอครับ
ช่วย ได้ตั้งแต่วัยรุ่นเลย
อันนั้นคือผลข้างเคียงเหรอ
นี่
จะบ้าแล้ว
ผิวพรรณ
ผลพลอยได้เออ
ผลพลอยได้เอ้ยผล
ไม่ใช่แต่นี่ช่วยได้ตั้งแต่วัยรุ่นเลยนะจริงๆนะกินตั้งแต่วัยรุ่นไปเลยนี่ช่วย
อ่า คือไม่มีผล
ในร่างกายเผาผลาญไขมันเอยอะไรเอยนะคุณ
คือตอนเนี้ย เขาอาจจะคิดว่าเหมาะกับวัยทองอย่างนี้จริงๆแล้ววัยรุ่นก็เป็นวัยรุ่นที่
ได้หมดทุกวัยเลยนะ
ก็ได้
สูบบุหรี่จัดที่
อ๋อ
ค่ะ
ดื่มเหล้าจัดหรือแอลกอฮอล์จัด
อ๋อช่วย เข้าไปอืม
มันจะทำให้เรื่องเซ็กเนี่ย drop ลงเนี่ยถ้าเกิดวัยรุ่นอายุ20ฝ่าๆเอ้ยกว่า
อ่า
ฟาไปแล้ว
ๆอายุ20กว่าๆแต่เรื่องเซ็กเนี่ย drop คุณสามารถให้แฮปปี้คิวช่วยได้
ตัวนี้ได้ใช่
ครับผมนอกจาก
เออ
fit and firm แล้วยังช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วยนะคนฟิตเนสก็รับประทานได้นะฮะ
อ่ะเลิศ
นี่กินอยู่นะเนี่ยกินอยู่นะคุณ
ฟิตเนสเป็นเรื่องไม่
เออมีหน้าหลักกล้ามหน้าอกขึ้น
เดี๋ยวอะไรนะทำเมื่อกี้ทำอะไรนะ
กินอยู่เหมือน
โอ้
เออ
กัน เสริมสร้างได้ดีเลยจริงๆนะเนี่ย
เลือดกำเดา
ไหวไหมคะ เริ่มไม่เหมือนเดิมพิธีกรเราเริ่มไม่เหมือนเดิม
ปิดรายการแล้วหลังฉากเลยได้ไหมครับผม
แหมเบาๆเราต้องขายของกันก่อนอย่าเพิ่ง
ไม่ใช่
ครับ
ไปอย่าเพิ่งไป
ทีนี้นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะสำหรับคุณสุภาพบุรุษเนี่ยเขาเรียกว่าคุณแม่บ้านอยากให้คุณพ่อบ้าน
ค่ะ อ่า
fit and firm แล้วกลับมา
อ่า
happy ending นะคะคุณแม่บ้านนะคะก็สามารถซื้อ
ค่ะ
สามารถซื้อให้ได้
ไปให้ได้นะคะ Happy Q ช่วย่ได้1เม็ดเท่านั้นต่อวัน
ใช ถูกต้องและอย่างหนึ่งครับ Happy Q ครับผมยังช่วยในเรื่องของคนที่ประสบปัญหาการหลั่งแบบว่าไม่มีความสุขอะ
ไม่ happy อ๋อ
ไม่ happy อะ
แบบบางทีหลังไม่รู้ตัวใช่ไหม
ประมาณว่าทำไปเถอะ
บางคนใช้ยาโดปมากไป
อุ๊ย
คือแบบประมาณว่าใช้โดปไปใช้
ไงคุณ ใช้ยาโดปมากไปแต่ถ้าสมุนไพรมันเป็นธรรมชาติไง
อ่า
ใช่
บางคนแบบ
มันจะได้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติจริงๆ
ไม่มีความรู้สึกก็มีนะคือแบบ
ไม่มีความรู้สึก
มันแข็งอยู่นั่นแหละมันแข็งอยู่มันไม่ลง
เป็น
มัน
สัก
ปัญหาที่
ชามัน
ทีนึงอะ
สำคัญสำหรับคนผู้ชายใช่ไหมคะ
ชา มันชา
ดิฉันเคยเข้าไปอ่าน
ใช่ไหมจากประสบการณ์ที่คุณเคยทานมา
ไม่เคย ไอ้นี่ก็มาอยู่ตลอดเลยคือไม่มีผู้ชายไงฮะคืออย่างนี้คุณผู้ชมไม่มีผู้ชายไงเอะอะไรมันก็โยนมาอย่างเดียวคุณพระช่วย
ประสบการณ์ตรง
เออ
กรุณาเอาผู้ชายมาอยู่ข้างๆผมสักคนหนึ่ง
นี่ <laughs> อ่านะ
โอ้
ที่ไหนได้อยากมีผู้ช
เอานะ
บ้าเหรอ
าย
ช่างไฟช่างกล้องเข้ามาด้วยก็ได้
ค่ะพี่เขาแอบยิ้ม
<laughs> จะได้จิกกัดได้ นั่นแหละนะฮะอย่างที่บอกว่าทำให้คนเนี่ยที่หลังไม่มีความสุขรับประทานพวกอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะไวอาก้า
ค่ะ
ยาโดป
ค่ะ
ยาโดป
อันตรายนะคุณ
พวกนั้นเป็นสาร
อันตรายนะ
นะ
เคมีแต่
ตกค้างด้วยนะ
พวกนี้ไม่ได้อันตรายที่ไตอย่างเดียวนะคุณอันตรายถึงองคชาตของคุณนะมันชาไปเลยนะคุณ
อ่า ค่ะ โอ้โห แลดูน่ากลัว
อีกหน่อยถ้าไม่ใช้ยาโดปพวกนี้นะคุณจะไม่รู้สึกเลย
ใช่เพราะว่า
เออจริงจริงอันนี้เคยได้ยิน
สาร
ใช่
คนแถวบ้านพูด
เคมีพวกนี้คือมันสะสมในร่างกายมันไม่ได้ออกไป
เออแต่ดิฉัน พูดอะไรมาก็คนแถวบ้านตลอดเลยเนาะเหมือนดิฉัน
ค่ะ
ไปสอนเนาะ
คนในบ้านคุณหรือเปล่า
เออเอาคนในบ้าน
รู้ลึกรู้จริง
รู้ยิ่งกว่าเออหนังสืออีกยี่ห้อหนึ่งอะ
แล้วแต่
อุบไว้อุบไว้ก่อนอย่าไปพลาดพิงถึงคนอื่น
อย่าไปพาดพิงอย่าไปพาดพิงอะไรเขา อย่าไปพาดพิงซึ่งนะครับสำหรับ
เออ
Happy Q ครับบรรจุทั้งหมด60แคปซูล
ค่ะ
ต่อหนึ่งกระปุก
ต่อ 1กระปุกนะฮะ
จัดกันไปเลย 60 เลย
อุ้ยจัดแน่นๆเต็มๆเลยนะเนี่ยคุณผู้ชม
อ่า
และต่อวันนะครับรับประทาน1
ค่ะ
แน่น
แคปซูลนะครับผมและเพราะฉะนั้น1กระปุกเนี่ยรับประทานได้2เดือน
ใช่ค่ะ
เม็ดหนึ่งอยู่ได้กี่ชั่วโมงคุณ
12ชั่วโมงครับ
เลิศตรงนี้
อ๋อเลิศตรง
เพียงวันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นเอง
เลิศตรงนี้เอาสิ่
ใช
หนึ่งเม็ดแค่ก็พอแล้ว
แต่ว่า คุณผู้ชมคะต้องเชื่อในเรื่องของคุณภาพนะคะว่าตรงนี้เนี่ย ต้องบอกว่าเน้นความสุขให้คุณได้จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ว่าเอะอะ 2-3 แคปซูลดิฉันตบเลยนะคะ
คุณผู้ชายได้เพิ่มความมั่นใจนะ
ตบก้นเลยนะ
เดี๋ยวแข็งแล้วแบบไม่กลับนะ
แต่ว่าถาม ว่าคุณผู้ชายเนี่ยเพิ่มความมั่นใจแต่คุณผู้หญิงสิมีความสุขมากกว่า
อ่า
อุ้ยรักเล ยรัก
ใช่ไหม
เขาเรียกว่าอะไร
อ่ะ
เลย
รัก
ความสัมพันธ์
เดี๋ยว
เลย
ในครอบครัวก็ดีขึ้นด้วย
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เห็นภาพครับเมื่อเราแกะออกมานะฮะ
อ่า พี่
อย่างที่บอกว่าส่วนผสม
สาธิตกันเลย
กินเลยแกะกินเลย
ของเขาเนี่ยนะครับเข้มข้นมาก
พี่ม่อนจะแกะโชว์เหรอแกะบนหรือแกะล่างเนี่ย
ไม่ใช่
อ๋อแกะอันนี้แกะให้ดูนะคะว่า Happy Q เนี่ยใน1แคปซูล
แน่นนะ
ค่ะ
นะคะจะมี
คุณนะ
สังเกตได้เต็มเลยค่ะปริมาณเยอะมาก
ปริมาณเยอะขนาดไหน บีบอะไรอ่ะปั่นอะไรอ่ะ
อ่า
อ่ะบีบให้เห็นไงว่ามันแน่นไง
ปั่นอะไร
ซูมซูมหน่อยซูม
เอออ่ะชิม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 
นี่นะฮะ
ชิม
จะได้รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง
ไม่
เฮ้ยนะเอ้ยขออีกรอบได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย ซูมลิ้นได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอชิมหน่อย กินสมุนไพร
เนี่ยแหละสมุนไพรไทยคุณแต่ว่า
สมุนไพรจริงๆต้องเป็นอย่างนี้
ใช่สมุนไพรจากอเมริกา
อ่า
อืม
สุดยอดมากเลยนะฮะสำหรับนี่ครับ
แข็งแรงแน่นอน
Happy Q ครับแต่ในเบรกหน้า นะครับผมเราก็จะมีนะฮะว่าทำไมคุณต้องนะครับเลือก Happy Q ในการดูแลสุขภาพของคุณครับ
ข้อดีอ่ะ
ข้อดีมีอะไรครับพักกัน
เออ
เด่นกว่าชาวบ้านยังไง
สักครู่ครับ
นกเขาไม่ขันเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ อวัยวะเพศไม่แข็งตัว แม้ว่าเซ็กจะไม่ใช่ความสุขทุกอย่างในชีวิตมนุษย์ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ใช่หรือไม่ ว่ามันคือส่วนหนึ่งของชีวิตเช่นกัน การไม่แข็งตัวของอวัยวะเพศชาย นับว่าเป็นปัญหาใหญ่ของผู้ชายหลายๆ คนทั่วโลก ผลพวงจากปัญหาดังกล่าว ยังส่งผลไปยังคู่สมรสหรือคู่นอนของคนเหล่านั้นอีกด้วย ดังนั้นผู้ชายหลายๆ คนจึงพยายามทุกวิถีทาง เพื่อทำให้อาวุธประจำกายกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเสียเงินเสียทองมากมายแค่ไหนก็ตาม
ใหม่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Happy Q โปรโมชั่น 1 กระปุก 60 แคปซูล ราคาเพียง 2,500 บาท สนใจติดต่อ 084 687 6444 081 344 7577
กลับมากับ
เบรก 3ค่
เบรกสาม
เบรก3นะฮะ
ะ
ยกสามยกสามได้ไหม
ยก 3ยก
เออชอบ
อ๋อ
3ยก 4ยก5ยก6ยก7ย
อ่ะ ไปต่อที่บ้าน
อุ้ย
ก 7ยก8ยันฟ้าเหลือง
ค่ะ
Happy Q ครับช่วยคุณได้
ช่วยคุณได้อ่า
อ่า
ช่วยได้จริง
confirm อ่
อ่
confirm ครับเพราะ
า
า
ว่านะครับ Happy Q ครับอย่างที่บอกว่าสารสกัดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะฮะทำให้ของคุณเนี่ยแข็งได้นาน
อืม
แข็งได้เร็ว
ชะลอการ
มี
เออ
หลัง
อารมณ์ทางเพศได้ดียิ่งขึ้นนะฮะ
ๆอ่า
อืม
ชะลอการหลั่งอึดทนนานใหญ่ยาวโอ้โหคุณ
อืม
7 วันเท่านั้น
พระ
perfect
และที่สำคัญครับข้อดีของเขาครับแล้วก็ข้อแตกต่างระหว่าง
ใหญ่ยาวใหญ่ยาว แถบ
Happy Q ครับกับยี่ห้ออื่นนะฮะโอ้โหหลากหลายข้อมาก
อืม ข้อดีเขามีเยอะจริงๆนะนี่ทราบ
มี
ประเด็นหลักคือว่าเป็นสมุนไพรคุณไม่มีสารตกค้างไง
มานะ ใช่แล้วสารสกัดเข้มข้นค่ะตรงนี้มากๆด้วยก็อย่างที่เราแกะให้ดู
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับ
นะว่าเต็มแม็กเต็มแคปซูลจริงๆค่ะ
นะฮะแล้วก็ที่สำคัญครับผมไม่มีสารตกค้างอย่างที่บอกไปและรวมถึงครับได้รับการรับรองครับไม่ว่าจะเป็น GMP
อืม ค่ะ
อย.
มีอย
ที่ถูกต้องนะครับตรวจสอบได้เลย
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็น
ค่ะ
ISO นะครับ 14,000 นะครับผมแล้วก็ได้รับการรับรองเนี่ยจากหลากหลายสถาบันการรับรองเหมือนกันเรื่องของอาหารและยาซึ่งในสมัยปัจจุบันนี้ในประเทศไทยหรือว่าในโลกเนี่ย
14,000 อืม
รับรองจริงๆน้อยนะคุณนะ
ค่ะ
ใช่
มันต้องผ่านต้อง
กว่าจะได้การรับรองเนี่ยมัน
ยากยาก
ผ่านจริงๆ
ต้องผ่านกระบวนการ
ใช่
ใช่
ขั้นตอนเยอะ
เยอะ
นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ wellness พวกนี้นะฮะสำหรับเรื่องการดูแลสุขภาพกำลังดังมาก
นิยมกันอย่างสูงใช
ถูกต้องค่ะ
่
ใช่
และที่สำคัญนะคะสำหรับ
ค่ะ
Happy Q น่ะเหนือกว่าชาวบ้านยังไงเหนือกว่าทั่วๆไปหรือว่ายี่ห้ออื่นยังไงนะอันนี้เหมาะกับชายไทยค่ะ
อ๋อ
เออ
วิจัยมาแล้วใช่ไหม
สำรวจตรวจสอบมาแล้วถูกต้อง
อืม
อืม
อ่า
เหมาะที่สุดค่ะ
ทราบมาว่าปัจจุบันนี้เนี่ยชายไทยเรามีปัญหาในเรื่องของโรคต่อมลูกหมาก
ว่า ครับ
โตอักเสบช่วง
อืมสำรวจมาแล้วนะคุณเนาะ
ต่อมลูกหมาก
ประมาณ 30-40%
ดิฉันก็ไปสำรวจมา
30-40% อ๋อ
ใช่นะว่าเป็นปัญหาที่สำ คัญเหมือนกันนะคะ
เฮ้ยเขาเป็นมะเร็งด้วยนี่มะเร็งต่อมลูกหมาก
โอ้จริงเหรอ
เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก
พวกนี้ก็แบบตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำบ่อยไงเป็นปัญหาก็พักผ่อนน้อย
อ่า ใช่ใช่
ก็ต้อง
ใช่ไหม
แย่นะ
ไปหาหมออีก
เสียเงินเป็นหมื่นเป็นพันเป็นอะไรอย่างนี้นะ
แต่คุณถ้าแต่จริงๆแล้วคุณไม่รับประทานอันนี้คุณก็ไปหาหมอได้นะ จริงแต่เป็นหมอนวดแทน
ค่ะ
เอ้ย
เพราะอันนี้ไม่ใช่ยาไงคุณ
เข้าเรื่องตลอด
เอา
ใช่
เออ
ก็ทำให้คุณแข็งแล้วปึงปังไง
อ่า
ไปหาหมอนวดหมอนวดไม่ต้องนี่เลยติดใจเลยคราวนี้
เออ
โอ้โหทำไปเล่นไป
หมอบอกจะนวดอะไรหมอบอกจะนวดอะไร
แสดงว่าเคย
โอ้คราวนี้หมอนวดนานเลย
ค่ะ
เออแล้วที่สำคัญไปกว่านั้น
จากปกตินวด 10 นาทีปาไปได้2 ชั่วโมง
เออหมดไปกี่หมื่นไม่รู้นี่
ค่ะ
หมดไปกี่หมื่นไม่รู้
ประเด็นนะเขาบอกว่าคนที่ป่วยเป็นป่วยอยู่แล้วต้องทานยาอยู่แล้วอันนี้ทานร่วมได้ด้วยนะ
อ่า ทานร่วมได้
ครับ
ใช
ด้วยไม่มีผลข้าง
เออ
่
เคียงเพราะว่าเราไม่มีสารเคมีเจือปนนะคะไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย
ใช่ ใช่ค่ะอันนี้ถือว่าเจ๋งมากๆเลยเนาะแล้วก็สำหรับใครที่บอกว่าอยากดูแลสุขภาพด้วยแล้วก็อยากจะให้
ครับผม
คือตรงนี้มันได้หมดไง
ตรงนั้นบึงปังด้วยเนี่ย Happy Q เท่านั้นนะคะที่โดดเด่นกว่า
มันไม่ได้ได้ตรงนั้นอย่างเดียวนะคุณนะ
ถูกต้องแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับ
ค่ะ
Happy Q เนี่ยสามารถรับประทานกับยาชนิดใดก็ได้
เออ
และคนป่วยนะฮะคนที่เจ็บออดๆแอดๆเนี่ยนะครับผมที่เขาบอกว่าห้ามรับประทานยาอะไรต่างๆนานารับประทานแต่ยาแก้ป่วยเท่านั้นอันนี้ก็กินได้นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ โอ้
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็คนญี่ปุ่นนะฮะเขามีการวินิจฉัยกันมาแล้วว่าคนที่จะต้องมีสุขภาพดีนั้นนะครับคนนั้นต้องสามารถที่จะแข็งและดึงดังได้
อื
อันนั้นคือประเด็นหลัก
ม
จริงนะ
ของเขาเลยนะประเทศญี่ปุ่นนะคุณนะเน้น
ใช
ครับ
เรื่องนี้มากเลยเพราะว่า
่
เออ
ไงครอบครัวเขามีความสุขนะชีวิตครอบครัวเขาไม่มีความบกพร่อง
ใช่
เออ
โอ้สุดยอดมากสำหรับข้อดีของเขาเนี่ยสุดยอดมากและยังมีอีก
ช่วยเพิ่มจำนวนเซลล์สืบพันธุ์ที่ทำให้อสุจิแข็งแรงเ
โอ
เออ้
ออ
แข็ง
คนที่มี
แข็งแรง
แรงมากยิ่งขึ้น
ลูกยาก
เออ
เนี่ยคนมีลูกยากไปทำกงทำกิฟแล้วแพงนะคุณนะ
เป็นแสนแส
เป็นแสน
ทำแล้วมันก็เป็นหรือเปล่า
น
นะฮะทำไปเล่นไป
โอ้เนี่ย
เออ
ลองดูขวดเดียวเองบลมิด
ไม่แล้วที่สำคัญนะคะสำหรับ Happy Q กระปุกหนึ่ง60 แคปซูลราคาชิลมากๆ ซึ่งโปรโมชั่นรออยู่ด้วย
เดี๋ยวต้องว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ห
วันนี้เรามามีโปรโมชั่นแน่นอน
นึ่งสิ่งครับขอเน้นย้ำนิดหนึ่งในเรื่อง
อดใจรอ ค่ะ
อะไร
ของสรรพคุณครับของผลิตภัณฑ์ของเรานะฮะ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งเลยนะครับช่วยเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศให้ดีขึ้นแน่นอนที่เราบอกมา
ประเด็นหลักประเด็นหลัก
1,000%
อันนี้คือประเด็นหลักครับ2ครับช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก
ที่
เอ
ครับ
บอกไปเมื่อกี้
อ
ลดอาการบวมโตและการอักเสบของ
ค่ะ
เป็นแล้วลำบากนะคุณนะ
ต่อมลูกหมาก
โอ้โห
ถูกต้อง
แลดูแบบ
บางคนต้องผ่าตรงผ่าตัดอ่ะ
ใช่
เสียเงินเป็นแสนจริงๆจริง
ครับและข้อ3นะฮะช่วยลดไขมันในเลือดและเพิ่มการไหลเวียนของเลือดให้
ใช่
ค่ะ
ดีขึ้น
ค่ะโอ้โหตรงนี้ดีมาก
เออ
การไหลเวียนของเลือดดีขึ้นทุกอย่างในร่างกายเราดีขึ้นหมด
เลย ใช่
ใช
เลย
ใช่นะครับและอย่าง
เลือดลมดี
่
ที่บอกว่าองคชาตของเราเนี่ยสมองเราได้สั่งการเข้าไปองคชาตนะฮะเป็นการคั่งเลือดทำให้องคชาตของเราเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้น
ค่ะ
โอ้
ค่ะ
ยิ่งเข้าไปและคั่งมากเท่าไหร่แล้วคุณผู้ชม
ย โอ้
โอ้โห
เอ้ย ขนาดมันจะใหญ่ขึ้น
ย
10 15% 20% เลยทีเดียว
ว้าว
คุณ
ฮะ
ฉันว่าเราสองคนไปเถอะ
มันฟินมากอ่ะ
มันฟินสุดฤทธิ์ตอนนี้
นะฮะและตัวองค์ไอตัวของ
โอ้ยน้ำลายไหล
Happy Q เนี่ยนะครับเขาจะมีหน้าที่เป็นลิ้นปิดนะฮะ
ค่ะ
เออ
เมื่อทำการสมองสั่งเรียบร้อยแล้ว
ลิ้นลิ้นปิดยังไงอะ
ค่ะ
ลิ้นปิดให้เลือดมันคั่งอยู่ไม่ใช่
อ่า
อย่างนั้นไม่ใช่อันนั้นไปใช้ที่บ้าน
การไหลเวียนของเลือด
เออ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 
หรือไม่ก็ใช้หลังนี่หลัง backdrop หรือก็
อารมณ์เหมือนมีก๊อกปิดอ่ะ
อ่า
เออ
เออ
นั่นแหละนะฮะมันจึงทำให้ใหญ่มันทำให้ใหญ่เป็นปกติอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
นะฮะนี่ก็ช่วยเช่นเดียวกัน
ไม่ได้แบบว่า มาช้าไปไวไงเอ
ไม่ได้ เอ อ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อ
แล้วก็
ใหญ่แบบธรรมชาติ
มาถูกจังหวะไปถูกจังหวะ
ข้อ 4นะฮะเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อและเผาผลาญพลังงานรูปไขมันได้ดียิ่งขึ้น
ค่ะ
อื
นี่คือสิ่งสำคัญเหมือนกัน
ม
นะครับและ
ก็สำคัญหมดนะจริงๆอ่ะ
ข้อ5ครับช่วยให้ร่างกายมีความตื่นตัวและกระชุ่มกระชวยสมาธิดีครับไม่
อันนี้ก็สำคัญนะ
อ่า
หงุดหงิดง่ายและช่วยลดอาการผู้ชายวัยทอง
เอ
คนเรานะ
โอ้โห
คนเรานะคุณพอหงุดหงิดง่ายปุ๊บอะไรก็แย่ไปหมดเลย
อ ถูกต้องค่ะ
ใช่
เดินออกมามดเดินผ่านยังเหยียบมดเลย
ใช่ค่ะบี้แล้วบี้อีกอยู่
นะครับ
อะไรผิดไปหมด
นั่นไม่รู้อะไรจะขนาด
ไม่คุณถ้า
อะไรก็ผิด
นั้น
คุณไม่เหยียบมันคุณจะไปนั่งคุยกับมันเหรอ
ครับผมแล้วแต่ครับคนบ้าไปคุยกับมด และข้อ6ครับช่วยเพิ่มจำนวนเซลล์สืบพันธุ์นี่แหละนะครับทำให้อสุจิแข็ง
ค่ะ
ที่เมื่อกี้เขาบอกไปไง
แรง
อืม
เออมันสำคัญ
นะฮะอันนี้คือ6ข้อเต็มๆไง
หัวข้อ
ดีจริงๆ
นะครับ
เต็มๆ
แฮปปี้คิวของเรา
แข็งแรงเยอะเลยใช่ไหมน้ำอสุจินี่ฉีดกันเป็นเหมือน
ค่ะ
ก็ผู้หญิงติดฝาผนังอ่ะติดหัวเตียงอ่ะ
วันสงกรานต์
แป๊บนึงฮะ
อะไรติดคะ
อันนี้เป็นเอิร์ธดับเพลิงเลยครับผม
เอ่อ
คุณพระ
คือเราอยากจะอธิบายแล้วเปรียบ
ให้เห็น
ให้เห็น
เทียบให้เห็นภ
ภาพ
ภาพเห็นภาพ
าพ
ให้เห็นภาพนะครับ
ว่าผลิตภัณฑ์ของเรานี่ดีจริงอย่างไร
คือจริงๆแล้วคุณผู้ชมทางบ้านอาจจะว่าเอ๊ะเราพูดทะลึ่งเกินไปหรือเปล่าแต่จริงๆแล้ว
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่
ทะลึ่งค่ะ
ค่ะ
ไม่ไม่มันเป็นนิสัยของเราไง
มันคือความจริง
เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ใช่นิสัย
เราช่วยได้จริง
มันไม่ใช่นิสัยของเราครับขอบอกตามตรงครับ
ค่ะ
ขอคุณอย่า
<laughs> มันไม่ใช่นิสัยแต่คือมันเป็นนิสัยไง
เออ ค่ะ
โอเคนะและสำคัญครับผมในเรื่องของการรับประทานเนี่ยง่ายๆ
เออ
ค่ะ
มากวันละ1ประมาณ 1-2 แคปซูล2แคปซูลนะ
เออเท่านั้นพอ
เท่านั้นพอ1กระปุกมีทั้งหมด6แคปซูลอาจจะแซฟทำไมล่ะ
60แคปซู
หกสิบ
ล
และ1 กระปุกครับสามารถรับประทานได้2เดือน
แคปซูล
รส
โอ้โห
และที่สำคัญอย่าลืมว่า7วันต่อเนื่องเท่านั้นค่ะใหญ่และยาวขึ้น
ค่ะ
เห็นผล
แน่นอน
ใหญ่และยาวขึ้นแน่นอนเพียง7 วัน
ใช่ เม็ดหนึ่งอยู่ได้ถึง12ชั่วโมง
แต่ก็ไม่ใช่ว่า7วันเสร็จคุณจะหยุดเลยนะ
ค่ะ
เออไม่ใช่มัน
อ่าต้อง
ไม่ไม่
ต้องต่อ
รับประทานต่อ
คุณกิน
เนื่อง
เนื่อง
มันคือสมุนไพรมันช่วยบำบัดไง
ใช่เรื่อง
เออใช่ใช่ใช่
ใช่
คำว่า
ผิว
ใช่
สมุนไพรมันบำบัด
พรรณอะไรก็ช่วยหมดเลย
และอย่างหนึ่งเรื่องของการรับประทานต่อเนื่องเนี่ย
ช่วยบรรเทาอ้อ
ค่ะ
หลายๆแบรนด์เนี่ยมีปัญหาอีกหนึ่งอย่างก็คือถ้าเป็นการรับประทานต่อเนื่องเป็นระยะยาวเนี่ยทำให้มีผล
ค่ะ
ข้างเคียง
เอฟเฟกต์
สาร
อ๋
เข้า
ตกค้าง
อ
ร่างกาย
นู่นนี่นั่นโนนดื้อเขาเรียกว่าดื้อ
แต่จริงๆของเราก็มี
ดื้อยาดื้อยาแต่มันไม่ใช่ยาไง
ผลข้างเคียงกันนะ
ค่ะ
คุณ
มีผลข้างเคียงกันนะ
เคียงอะไร
ใหญ่ยาวหลังช้ามีความสุขในครอบครัวแข็งแกร่ง
แข็งแกร่ง
ไม่ต้องไปไหนเลยคุณ
ร่างกายฟิต อันนี้คือผลข้างเคียงของเขา โอเคไหมฮะจบไหม
แฮปปี้คิว
เปิ้มอ่ะเปิ้มอ่ะเปิ้มแอบเปิ้ม
ดีจริงๆค่ะ
ก็ตามสโลแกนนี้ไง Happy Q Happy Q
คิว นะครับวันนี้จัดโปรโมชั่นครับจากราคา 2,900 บาทเหลือเพียง
2,500 บาท
2,500 บาท
ใครอยากจะแข็งใหญ่ยาว
อ่า
มีความสุขในครอบครัวอย่างนี้เบอร์โทรขึ้นมาแล้วครับ
นี่เลย
นี
นี่นะคะที่โชว์อยู่เลยนะ
ค่ะและถ้า
่
คะ
อยากจะได้กระปุกนี้นะคะ ก็ต้องรีบโทรมาเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ฉัน
อยากได้กระปุกนี้
อีกแล้ว
อ่ะโปรโมชั่น
ก็ย้ำกันอีกหนึ่งรอบ
อีกหนึ่งรอบราคาเต็ม
ค่ะ
2,900 บาท ตอนนี้โทรมาเดี๋ยวนี้เหลือเพียง
2,500 บาท
2,500 บาทนะคะเท่านั้นเอง
นะครับก็อย่าลืมนะฮะฝากกันไว้ด้วยนะฮะสำหรับ Happy Q นะครับอีกหนึ่งในเรื่องของยาสมุนไพรเรื่องของ Wellness นะครับ
ใช่ค่ะ
ใครอยากจะมีสุขภาพที่ดีครับความรักในครอบครัวที่เจ๋งและก็แจ๋วครับและรวมถึงครับความแข็งที่ทำให้คุณสร้างความสุขได้ในครอบครัว
ค่ะ เออ
Happy Q ครับช่วยคุณได้อย่างแน่นอนครับ
ใช่แล้วค่
แน่นอน ค่ะ
ครับผมและอย่าลืมนะครับสำหรับรายการของเรานะครับ
ะ
อย่าลืมครับสำหรับรายการ Healthy Square
สี่แยกสุขภา
สี่แยกสุขภาพ
พ
วันนี้เราทั้งสี่คนต้องลาไปแล้วครับ สวัสดีคร
สวัสั
บ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ